เจ้าหน้าที่ตอนนี้กำลัง ประชุมแถวอยู่ท่านผู้ชมเพื่อจะมีงาน ประเพณี บุญบั้งไฟตำบลบัวโคก ปี 2567 นะครับระหว่างวันที่ 18-19 พฤษภาคมนั่นเองนะครับณ ลานจุดบั้งไฟวัดสุนทรธรรมารามตอนนี้เจ้าหน้าที่ ผู้กำกับกำลังประชุมแถวอยู่ วางแนวทางการดูแลความเรียบร้อยอยู่ณขณะนี้ท่านผู้ชมอีกสักครู่หนึ่งคงจะได้ชมบรรยากาศ ในการจุด นะครับบั้งไฟ อย่างเป็นทางการนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นฐานบริเวณจุดบั้งไฟนะครับท่านผู้ชม ดูสิ เขาจะมี ป้ายระบุตรงไหนเขตอันตรายเขาจะมีแจ้งไว้อย่างชัดเจนท่านผู้ชม
ต้อง ตรวจถ้าบั้งไฟรายงานเสร็จแล้วจะตรวจภาพหลักฐานตรวจว่าเอาใบประกาศว่าใบฎีกามาว่าขอ15บ้าง มีเกินไหมมีแถมไหมมั่วมาจากยโสไหมมีมั่วมาจาก ศรีสะเกษไหมสบายใจ ไปพบเนี่ย จะไปเลย อยากให้จบต้องไปจบก็จบไปเลยนะครับ
ตอนเย็นก็จะมี รองนายกนะครับท่านนายกรองนายกสิเนาะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านชาดาไทยเศรษฐ์จะมาร่วมงาน ช่วงค่ำอีกทีหนึ่ง นี่ท่านผู้ชมลอกโอ้โหใหญ่โตมากเลย เป็นสัญลักษณ์ของ พี่น้องชาวนาที่ ทำมาหากินด้วยการ ดักปลานะครับนำไปรับประทานเวลา
ก็
ช่วงว่างจากฤดูกาลตอนนี้ทาง
ได้ให้
กองอำนวยการได้
แนวทางในการปฏิบัติเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขอใช้เสียงต่อนะครับเพื่อ ให้ พี่น้องหรือผู้ที่มีส่วนที่จะต้องปฏิบัติได้รับรู้แนวทางในการปฏิบัตินะครับวันนี้หัวหน้า ค่ายบั้งไฟต่างๆถ้า ท่าน เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ คัดเลือกบั้งไฟตามที่แต่ละหมู่หรือแต่ละเจ้าได้คัด
ใหญ่มากเลยดูสิ <laughs>
ได้จองไว้นะครับถ้าพร้อมขอให้จัดส่งยิงบั้งไฟ ได้เลยนะครับตอนนี้ ก็
นี่ท่านผู้ชมบูธ
กองช่างไม่ทราบว่ากองช่างจาก
มีบูธผ้าไหมมีผ้าไหมจำหน่ายสวยงามทีเดียว
หน่วยงานไหนนะครับ ทีมงานพรเทวดา เหมือนกัน เทศบาลตำบลเมืองแกนะครับรายงานตัวเรียบร้อยนะครับหนุ่มกทมส่งเข้าประกวด
นี่คือบรรยากาศตอนนี้มีบูธจำหน่ายขาย
ทางด้าน
สินค้าชุมชนด้วยกลุ่มสตรีเข้ามาวางจำหน่ายขายสินค้า
ปอปลานะครับจากค่ายพรเทวดา
สร้างสินค้าอย่าง มีกระโปรงกระเป๋ามีดอกไม้สวยงามทีเดียว
โรงเรียนบ้านสมุนนะครับ
แล้วก็มีของกิน
ค่ายส คำโป้
มี อาหารมีผัก
หนองแสงหมู่ที่ 3 ไซทองนะครับจากค่ายไซทองและก็พิงพวยหมู่ที่
มีผักมีตะไคร้มีแตงมีจำหน่ายขาย มี อุ้ยผักนี่งามงามดูสิอันนี้งามมากเลย
4 จากค่ายสอคำ
มีทางรากติดมาด้วยเลยดูสิ เอาไปก็ไปปลูกต่อได้ซื้อไปเนาะ
คำโป๊ คำโป่ง สอคำโป่งนะครับที่ประกาศรายชื่อมาก็คือรายงานตัว
สวยงามมากเลยผัก แต่ นี่ถุงเท่าไหร่ฮะเนี่ย ถุงกี่บาทนะ10 บาทท่านผู้ชมดูสิ
กับ กรรมการแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
10 บาทแล้วก็ผักสดด้วยเนาะ
กองคลังพรเทวดา
นี่ก็10 บาทเหมือนกันเหรอ โอ้
เหมือนกัน
10 บาทหมดเลยสวยงามมากสดๆด้วย
สัตยหมู่ที่ 6รายงานตัวเรียบร้อยนะครับ
ลูกค้าซื้อแล้ว ดูสิเนี่ย10 บาท เนี่ยแม่มีลูกค้ามาซื้อแล้วหน้าแตง10 บาท
จากค่ายลูกเจริญ นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องบรรดาเซียนบั้งไฟทั้งหลายนะครับงานนี้
สดๆเลยท่านผู้ชมตะไคร้ก็มีด้วย ตะไคร้ก็มีเนาะโอ้โห
งดการพนันทุกประเภท
อันนี้10 บาท ท่านผู้ชมจ๋า10บาทอะใหญ่โตเนี่ยมาซื้อได้เด้ออุดหนุนวันนี้นะของแม่บ้าน
ไม่มีการ ล็อก ประกาศ เวลา
คุณไม่ทันเลย
ให้ได้รู้ได้ทราบนะครับเพื่อเป็นการ
อ๋อ เนี่ยมี อ๋อเมื่อวานมาแสดงที่นี่เนาะครับเนาะ
ลดละเลิกอบายมุขโดยเฉพาะประเภทการพนัน
ครับ โอ
บั้งไฟนะครับเดี๋ยวจะเดือดร้อนมาถึงท่านนายกว่าอย่างนั้นนะครับขอความกรุณานะครับ
้ อันนี้ของ อ๋อ โอ้10 บาทท่านผู้ชมจ๋าดูสิ
แน่นนะครับแน่นกันแบบสนุกสนานเฮฮาวันนี้จุดบั้งไฟใหญ่ให้ชม
มาอุดหนุนได้เด้อมีจำกัดมี 1 2 3 4 5 ทั้งหมด10 อันนี้ไปจอม
ไม่ว่าจะเป็นบั้งไฟแสน
ทำเองเนาะ
พร้อมหางเครื่องนางรำ
อื ม ทำเอง
พวงมาลัย
ครับ
อลังการทีเดียวนะครับที่
นี่ก็พริกทำเองเห็นไหมท่านผู้ชม
ชุดแรกนะครับชุดที่สองในชุดช่วงท้ายๆช่วงปิดนะครับนี่แก่รางวัลบั้งไฟ 20 ล้านโอ้บั้งไฟ10 ล้านนะครับ
เนี่ย อ๋อมีขมิ้นด้วยอ๋อนี่คั่วเองเลยเนาะเนี่ยข้าวคั่วหอมหอมท่านผู้ชม
ก็จะมีน้องนางหางเครื่องบรรดาบริวารของ
เนี่ย อ๋อของตามสวนเนาะก็
บั้งไฟ10 ล้านเยอะแยะมากมายวันนี้
มาซื้อมาอุดหนุนมาชมก็สามารถมาซื้อได้เนาะ
น่าดูน่าชมตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่งแน่นอนครับการันตีโดยท่าน
เนี่ยมีทั้งมะนาวมีทั้ง ขมิ้นด้วย โอ้ดีจังเลยครับ
นายกเกษมสันต์จุลวรรณสุทธินายกองค์การบริหารส่วนตำบลบัว้โคกรวมทั้ง
ใช่ โอ ครับ
ท่าน
มาจัดรายการแสดงวันนี้เนาะครับเนาะ
รองสมสิทธิ์จันแดงครับควบคุม
ของหมู่เก้าเนาะอ๋อหมู่เก้า
ตั้งแต่กลางวันตั้งแต่เช้านะครับวันนี้ไม่ทราบว่าได้
สุดยอดเลยขอบคุณมากครับ
ดื่มน้ำ ปัสสาวะหรือยัง
อ๋อ
สนใจ
ทั้งหมดนั่นเลยเนาะ
ท่านรองนวลมวลฉลาดด้วยนะครับ
อ๋อ
ท่านปลัดอนันต์มวลงามนะครับผู้บริหาร
ครับ โอ้ จะมาชมได้เนาะเอามานำเสนอหน่อย
ขององค์การบริหารส่วนตำบลบัวโคก นะครับ
อันนี้ก็คือ
วันนี้การันตีทุกคนว่าอย่างนั้นนะครับ
อ๋อของสินค้าของหมู่เก้าเนาะหมู่ 15
ผู้ที่มารายงานตัวเรียบร้อยนะครับกส
อ๋ออันนี้ อ๋อของหมู่เก้าเหรอสวยเนาะ
จากค่ายพร เทวดา
ที่ทำ
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวนะครับส่งเข้าประกวดโดย
อ๋อหมู่ อันนี้ของแม่บ้านด้วยอ๋อการนำเสนอ
ทีมงานค่ายหนุ่มกทม
ครับ โอเคสวยจริงๆเลยเนาะนี่กระโปรงกระเป๋าผ้าไหมเนาะ
อบตหนองเมธี
อ๋อขอบสวัสดีครับบ้านธรรมศาสตร์เนาะผู้ใหญ่บ้าน
ค่าย หนุ่มกทมส่งเข้าประกวดเหมือนกันนะครับรายงานตัว
เนี่ยผ้าไหมสวยจริงๆเลย
ไหมแล้วก็แปรรูปเป็นกระเป๋าค่ะ
แล้ว
ครับ
นะครับหนองขามหมู่ที่
เพราะว่า
อื
17นะครับ
ม
อาจจะเป็นเฉพาะผ้าไหมก็มันราคามันสูงเนาะ
สอคำโป๊ะสอคำ
อ๋อ
จะไม่มีกำลังซื้อถ้าเราแปรรูปเป็นกระเป๋า
โป่งนะ สอคำโป๊ะ
อ๋อเป็นกระเป๋า
จะอ่านไม่ออกเลยเรียกได้หน่อยเวลา
โอ้สุดยอดเลยฝีมือเนาะ
สอคำโป๊ะนะครับส่งเข้าประกวด
ผู้ชมก็สามารถมาซื้อได้เนาะ
ลำดับต่อไปบัวโคกหมู่
โอ้มีตราควบ
10คำโป่ง
ไอ้บ้านธรรมศากลุ่มแม่บ้าน
คำโป่งหมายถึง
ครับ
ธรรมศาค่ะ
ว่าคำใหญ่เนาะ
ดีจริงๆเลยเนาะ
เป็นโปร่ง
ฝีมือล้วนๆผ้าไหมนะครับขอจับหน่อย
เป็นสายเนาะ
โอ้สวย
ผ้าไหมแท้ค่ะ
ที่คำโป่งก็เป็นสาย
ครับ อันนี้อันเท่าไหร่ครับเนี่ย
100 บาทค่ะ
ไม่แพงเนาะไม่แพงเลยเพราะว่า
เทศบาลตำบลท่าตูมนะครับพรเทวดา
ผ้าไหม
ส่งเข้าประกวดนะครับอำเภอท่าตูมก็พรเทวดาเหมือนกัน
แท้ๆเลย โอ้ ครับสามารถติดต่อได้ตามนี้เนาะครับเนาะ
นะครับทางด้านสป
โอเคเดี๋ยวกดให้ดูจะได้
พรเทวดาส่งผลงานนะครับ
ตามนี้เนาะครับเนาะบ้านธรรมศาโอ้ดีจริงๆเลย
นี่ที่รายงานตัวตัวสุดท้าย
ทำเองนั้นผู้ใหญ่เนาะ สุดยอด
องค์ตำบลพรหมเทพ
ผู้ชมก็สามารถมาเที่ยวชมก็มาอุดหนุนได้ตรงนี้เลยในราคา
จากทีมงานหนุ่ม กทมนะครับผู้ที่รายงานตัวก็ขอให้นำบั้งไฟ
100 บาท ถูกมากถูกมากจริงๆนะ
ไปหลากไปไหนมาแล้วพร้อมจะขึ้นได้เลยนะครับตอนนี้มีบั้งไฟ
ครับ เราก็นำมา ดูสวยงามมากทีเดียวเลย
ที่ลงทะเบียนพร้อมจุดนะครับ
สุดยอดเลย ขอบคุณท่านผู้ใหญ่มากเดี๋ยวจะพามาร่อนนะครับเนาะ
กับองค์การบริหารส่วนตำบลบัวโคกจำนวน
ขอบคุณมากขออนุญาตถ่ายภาพครับ
ตามพระเดชที่
หนึ่งสอง ขอบคุณมากครับเดี๋ยวพาไปชมต่ออันนี้ก็ของแม่บ้านทำเนาะ
155บั้งแล้วนะครับ
โอ้ครับโอเคอันนี้มีสัตว์มีเสือด้วยมีเสือกกเนาะ
นะครับพี่น้องที่เดินทางมา
ทำเองหมดเลยเอาแนะนำสิอันนี้ก็เป็นอัน
ร่วม ชม กิจกรรมประเพณีบุญบั้งไฟ10 ล้านตำบลบัวโคกนะครับในปีนี้
ยาหม่อง ครับอา present หน่อยครับ
จุดแบบสนุกสนานนะครับเรามีอะไรที่จะเต้นรำ
กลุ่มแม่บ้านเนาะ
โยกย้ายกันได้แต่ตามสภาพเราไม่ส่ง้เสริมการพนัน
นำมาแสดง โอ สุดยอดเลย เก่งมากนะพี่แบบ
ใดๆทั้งสิ้นนะครับ
present สินค้าได้ดีมากเลยนำเสนอเป็นตัวแทนทุกอย่างเลย
ในบริเวณประชาสัมพันธ์ก็จะไม่มีการ ประกาศ ในเรื่องของ
ใช่
เวลาของการจุดบั้งไฟแต่ละบั้งนะครับ
ดีใจมากเยี่ยมเยี่ยมเลยเนาะ
เพราะฉะนั้นก็ไม่มีการตัดสินอะไรใดทั้งสิ้นนะครับเราจุดเพื่อเป็นประเพณีวัฒนธรรม
ขอบพระคุณมากครับ ดาริงสุรินทร์ครับ ครับจะนำเสนอครับ อ๋อเหรอสวยจริงๆเลยเนาะ
ให้ กับลูกหลานของเราได้เห็นได้ทราบ
อ๋อแต่ละหมู่เนาะ
ได้ปฏิบัติกันต่อไปในอนาคตนะครับ
เดี๋ยววันนี้ก็มาชมด้วยกันเนาะ แล้วก็มาแวะอุดหนุนได้เลยครับ ท่านั้นก็เป็นอีกหมู่หนึ่งเนาะครับเนาะ
ก็
ครับ
ขอบคุณนะครับทางฝ่าย
อ๋อ
ทางผู้ที่ให้การสนับสนุน
ครับแนะนำสินค้า ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับอันนี้
การจัดงานบุญ บั้งประเพณีบุญบั้งไฟ 10 ล้านตำบลบัวโคกนะครับขอบคุณทาง
เป็นแม่บ้านกลุ่ม อ๋อข้าวต้มทำเองเนาะ
สารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ห่อเองเนาะครับเนี่ย
มอบ
สุดยอดเลยห่อขยันห่อเนาะเล็กๆขนาดนี้น่ะ
เงินสนับสนุนเป็นเงิน 200,000 บาทนะครับ
เก่งมากเลยอันนี้ผัก
ทางด้านกกท.
จากแม่บ้านเลยเนาะผักปลูกเองที่
แห่ง การท่องเที่ยวแห่งประเทศการกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับส่งเสริมเป็นเงิน
ผักพื้นบ้าน จิ้มกับน้ำพริก <laughs> นะครับนำมะระเนาะมะระขี้นกเนาะเนี่ยสุขภาพทั้งนั้นเลยแล้วก็ปลอดสารทุกอย่างเลยเนาะครับเนาะ
นะครับก็
อันนี้ก็ผักธรรมชาติแท้ๆเลยอันนี้ก็ผักขมนะครับ
ก็ขอบคุณท่าน
เอามาจากบ้านเลยเนาะ
รักษาการท่าน
อันนี้ก็
นายอำเภอท่าตูมนะครับที่มาให้ข้อมูล
อันนี้ส้มผัก
เดี๋ยวก็จะพยายามจดๆไว้
โอ้ สดๆเนาะ ทำเองเลยน่ะ
ขอบคุณทางด้าน
เนี่ยอีสานบ้านเราเนาะอันนี้ก็จาก
การกีฬา และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครั้บให้
โอ อันนี้กระชาย
การสนับสนุน 200,000 บาท
โอ้โหสมุนไพรทั้งนั้นเลยเนาะครับเนาะ
ท่านผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนามนะครับ
โอ้นี่ทำไปหมดเลยเนาะ เนี่ย
200,000บาท
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้คือลูกประคบนะคะ
ปตท. เซเว่นอีเลฟเว่นอเมซอน
อ๋อ ครับเนี่ยเหรอ
ให้เสนอจะให้
อำเภอท่าตูมนะครับ
โอ้หอมมากเลยอ่ะ
ไหนไอ้ทิ้ง
มอบเงินสนับสนุนบั้งไฟ10
อันนี้นี่
ล้านเป็นเงิน
อันนี้คือลูก
อ๋อ
300,000
คุยสิครับ
ประคบนะคะ
บาทครับ
ลูกประคบจาก
ครับ
ทางด้าน
อันมานี่ค่ะเชิญตรงนี้นะคะ
ครับครับ อ๋อครับ
จากลูกประคบสมัยแต่ก่อนนี่มันจะ
ร้านน้ำนะครับ
ครับ
ใหญ่อย่างนี้ใช่
สยาม
อ๋อ
อควา
ไหมคะ พอดีเราก็
วอเตอร์นะครับ
มาต่อยอดให้เป็น
ครับ
ให้การบริการน้ำ
ลูกประคบครัวเอาคุณลองดมดูค่ะ
โอ้หอมมากเลย
น้ำแข็ง
นี่แหละ
หอม
จุดสาธิต
หอม
น้ำดื่มตลอด
นะคะจะมีผ้า
อืม
ทั้งงานว่าไง
ให้คุณห่อแล้วคุณก็กลับไป
โอ
นะครับทางด้าน้
สาธิตนะคะ
ลูกค้าก็สามารถมาซื้อได้สดๆเลยเนาะ
เออค่ะ ลูกประคบมันจะมีสดกับแห้ง
ครับอ๋อ
แต่แห้งมันเก็บได้นาน
ออกเก็บได้นานครับ
จ้ะแต่สดมันก็
มันผ่านการกระบวนการ
ได้กระบวนการ
ตากแห้งแล้วเนาะ
จ้า
ส่วนด้านนี้ก็คือจะเป็น
ทางด้าน
ก็คือพวกนี้แหละที่นำไปทำเป็นลูกประคบ
ร้านทอเดชนะครับ ให้
อ๋อ
มีตะไคร้มีพวกนี้แหละ
บริการน้ำแข็งตลอดทั้งงานเช่นเดียวกัน
สมุนไพรแท้ๆเลยเนาะครับเนาะ
จ้า
ขอบคุณ
อ๋อ
เรารวมกลุ่มกันเพื่อทำตัวนี้แหละค่ะ
อีกครั้งนะครับ ทางด้าน
ครับผมอันนี้ของจากสดๆเลยเนาะก็คือ
จากสดๆจ้านี่ค่ะ
พอมาก็เป็นแบบลักษณะนี้เนาะ
นี่แล้วเราก็มาห่อ
ขอบคุณพี่น้องชาวตำบลบัวโคก
อ๋อ
มาห่อ
ที่ให้ความร่วมมือในการ
ดีจังเนาะภูมิปัญญาของแม่บ้าน
ส่ง
จ้าค่ะค่ะ
เลย
ขบวน
สุดยอดเลยเนาะครับเนาะ
บั้งไฟสวยงามและบั้งไฟขบวนต่างๆ
อ๋อ
ชมรม
ของ
สวยงาม
ผู้สูง
อ๋อนี่
และก็
อายุ
ไง
เยอะแยะมากมายนะครับในการ
ชมผู้สูงอายุเนาะบ้านสมวน
จ้านี่
นำขบวนเข้าร่วม
หมู่ที่ 14
จ้า
ต้องกราบขอบคุณพี่น้องชาวตำบลบัวโคกทั้ง
อันนี้ก็คือมีโล่รางวัลด้วย
จ้าอันนี้เป็น
19
มีการันตี
นวัตกรรม
ว่านวัตกรรมของ
แล้วก็นวัตกรรมสร้างสุขที่ของ
วัน
อืม
ชาวบ้านก็ทำให้เขา
นี้
ครับ
ได้ออกกำลังกายให้
โอ
มี
เขากระตุ้นฝ่าเท้า
้
ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ใน
ครับผม
ทีนี้เราก็มีได้รับโล่
ระดับ
ครับ
จาก
ประเทศนะครับ
ระดับจังหวัดนะคะ
โอ้สุดยอดเลยครับผม
รัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงมหาดไทย
อืมครับได้รับโล่รางวัลด้วย
ท่าน
จ้า
เยี่ยมมากเลยเนาะนี่คือผ่านการันตีมาจาก
ธาดาไทยเศรษฐ์นะครับ จะไปเยี่ยมชมหมู่บ้านที่ทาง
ใบประกาศนียบัตรด้วย
จ้า
ด้านองค์การบริหารส่วนตำบลบัวโคก
โอ้สุดขอบพระคุณแม่มากนะครับ
จัดเพื่อ เห็น
อันนี้
ขอบพระคุณมาก
ว่าเป็นหมู่บ้านที่
จากไหนคะ
จากเนี่ยช่องสุรินทร์นะครับผม
มี ความ รักความสามัคคีมีการ
ครับดาริ่งสุรินทร์นะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
พัฒนาที
ขอบคุณนะครับ
อ๋ออ๋อจ้า
่
ผม
เออออกทีวีแล้ว
ดูแล้ว
ครับขอบคุณครับ
จ้า
อันนี้ก็คืออันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ของกลุ่มสตรีหมู่สอง
เป็นหน้าเป็นตานะครับท่านได้เดินทางมาในช่วงบ่ายนะครับมาแวะเยี่ยมชมบ้านสงวน
อันนี้เขาข้าวหมากเหรอ
ข้าวหมาก
อ๋อข้าวหมาก
ทั้ง
ข้าวหมากหวาน
น่ารักจังเนาะข้าวหมากหวาน
หมู่
จ้า
โอ้ทำเองกลุ่มแม่บ้านสตรีหมู่สอง
5 และก็หมู่ 14นะครับก็ขอบคุณ
หมู่บ้านอย่างนี้แหละ
ใช้เวลาประมาณ 10
ไงก็
ภูมิปัญญาค่ะภูมิปัญญา
นาทีแล้วก็จะ
อ๋อภูมิปัญญาแท้ๆเนาะครับเนาะ
ตะเลิดเลยมาที่มาทำพิธี
ครับนำเสนอสินค้าเนาะครับเนาะ
เปิด
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ก็คือ ครับ
บั้งไฟ10 ล้านนะครับท่านจะเป็นคน
ครับอืม
ที่จะมาจุดบั้งไฟ 10 ล้าน
ครับโอเคเนาะขออนุญาตนะครับนะ อันนี้ก็คือกลุ่มหมู่ที่สี่เนาะเป
นะครับในวันนี้ประชาสัมพันธ์กับพี่น้องได้
็ นผ้าไหมเหมือนกัน
รับทราบนะครับได้มา
มีแต่ผ้าไหมค่ะ
อ้าวแม่อนุแม่พูดซิเสนอนำเสนอซิคืออะไรบ้างเอ่ยอันนี้คือผ้าไหมเนาะ
ให้การต้อนรับเป็นกำลังใจ ให้กับ ทางด้านท่านธนา
ค่ะนี่คือผ้าไหม
ไทยเศรษฐ์นะครับในวัน
อืม
อันนี้ผ้าไหมทำจากไหมบ้านเรา
นี้
ครับ
ไหมเลี้ยงเองนะคะสาว
ไหมเลี้ยงเองเหรอ
สร้างเหยียบหน้า
มือเองค่ะ
สาวมือเองเลย
ไทยหน้าเหยียบเมืองเด้อพี่น้อง
ค่ะ แล้วก็ทอเอง
อ๋อ
วันนี้
ด้วย
เนี่ยนะครับ
ก็เป็นเกียรติประวัติ
ค่ะ
โอ้โฮฝีมือแท้ๆเลยเนาะงามมากเลยเขาเรียกอะไรถ้าเป็นอัน
ของพี่น้องชาวตำบลบัวโคก นะครับ มี ผู้หลักผู้ใหญ่ในระดับรัฐมนตรีมา
ชื่อของผ้าไหม ซิ่นหรือว่า
อันนี้ดอก
เยี่ยม
พิกุล
มา
ดอกพิกุล
ค่ะ
โอ้โฮลายสวยงามมากเนาะ
ดูแลเป็นกำลังใจให้กับ
กว่าจะได้เป็นผ้าไหมก็ต้องเลี้ยงไหม
คณะกรรมการ จัดงานบุญบั้งไฟ 10 ล้านในครั้งนี้ด้วยครับ
เป็นแบบนี้ด้วยเนาะ อันนี้ก็ทอเองเลยไอ้นั่นเองเลย
ค่ะทำเองค่ะ
โอ้สาวเองเลยเนาะครับเนาะ
พี่น้องที่เดิน
แล้วก็ต่อนั้นก็มาปั่นเองนี่ก็คือผ้า
ที่ ผ่านไปผ่านมานะครับ
จ้าแล้วก็
สรง
นำรถเข้ามา
มัดเองแล้วก็มา
ส่งของเป็นที่เรียบร้อยก็ขอให้ท่านได้รีบนำ
เป็นเส้นแล้วก็ไปมัดหมี่มัดหมี่เสร็จแล้วก็ทออีก
รถของท่านออกไป
อ๋อ
กว่าจะได้พื้นหนึ่งมาก็ใช้เวลานาน
จอดไว้บริเวณนอกลาน
ใช้เวลา
จุด
แหละค่ะ
ยาวนานเนาะครับเนาะ
บั้งไฟแห่งนี้นะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
แล้วอย่างงี้คุณแม่ปกติขายผืนเท่าไรล่ะครับก็จะได้
อันนี้นะคะ
นะครับ
ครับ
2,000 บาทค่ะ
แนะนำสถานที่จอดรถนะครับทางด้านทิศ
ก็ไม่แพงเนาะแม่เนาะ ไม่ ได้แพงเนาะไม่ได้แพงเพราะว่ากว่าจะผ่านขั้นตอนการผลิตมานะ
ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับบริเวณ ชายขอบของฝั่งทิศตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมี
กว่าจะผ่านขั้นตอนนี้ตอนเราเลี้ยงไหมเป็นตัวเส้นไหมเก็บใบหมอนกว่าจะมาสาวได้
มีลานนะครับลานจอดอยู่ ได้หลาย
ครับ
เส้น
สิบคันทีเดียวนะครับ
โอ
กว่าจะมา
รวม
๊ย
ฟอกเป็นสีขาวก
ทั้ง ถ้ามันไม่ว่างก็มีสภ.
ครับเพราะฉะนั้นท่าน ลูก
เก่านะครับสถานีตำรวจภูธร
ที่มาซื้อก็อย่าต่อแม่ค้าเด้อเพราะว่าเห็นใจทำเอง
เก่าของตำบลบัวโคกนะครับอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้าน
ผลิตเองกับมือกว่าจะได้มาเป็นผืนหนึ่งก็โอ้โหใช้เวลายาวนาน
นะครับสถานที่นั้น กว้างใหญ่ไพศาลพอสมควรนะครับจอดรถได้
สุดยอดเลยขอบคุณแม่มากนะครับขอให้ขายดีนะครับนำมาเสนอในงานนี้โดยเฉพาะเลยเนาะ
เยอะ ได้ ร่วม 100 คันนะครับ บริเวณวัดก็สามารถที่จะจอด
โอ้ 2,000 ไม่แพงเลยเนี่ย ปกติตามตลาดเขาขาย 2,500 ถึง
ได้นะครับนี่เป็นการ
3,000
ขออนุญาตท่าน
นะครับเพื่อนบ้านเราโอ้นี่ทางด้านนี้มั่งครับ
พระเดชพระคุณเจ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อให้ความสะดวกกับพ่อแม่พี่น้องนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากไกลและมีที่จอดรถ
คุณตรีหมู่สามก็ผ้าไหมเหมือนกันเนาะครับเนาะ โอ้อันนี้ไหมเป็นสีธรรมชาติเหรอครับ
เป็นสีเคมีค่ะ
นะครับ พร้อมไฟถ้าพร้อม
อ๋อ
ค่ะเป็น
ก็
ย้อมเองเลย
เร่งจุดได้เลยนะครับ
ย้อมเอง
อันนี้ก็ไหมมัดเอง
เดี๋ยวจะมีพิธีเปิด
ไหมพื้นบ้านอย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อเหมือนกันเลยเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวจะจุดพักเพื่อ
เลี้ยงเอง
จัดการพิธี
โอ้
เลี้ยงเองมัดเองแล้วก็ทอ
เปิดนะครับถ้าหากว่าเวลา
สุดยอดเลยแม่
ได้ตรง
แล้วผ้าเนียนเนื้อละเอียดทีเดียวเนาะ
นะครับเวลาประมาณ 10 นาฬิกา
อันนี้นอกเหนือจากที่นี่แล้ว
พิธีเปิดวันนี้ก็จะมี
มีบูธตัวเองที่บ้านไหมหรือว่ายังไงครับเวลา
ผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดนะครับมาเป็น ประธานในพิธีเปิด
เสร็จจากนี้ถ้าลูกค้าสนใจก็ไปติดต่อจำหน่ายซื้อได้ที่บ้าน
จุดบั้งไฟพร้อมกับจุดบั้งไฟ แสนให้กับพี่น้องได้ชม
เลย โอ้
ความยิ่งใหญ่อลังการพร้อมน้องนางหางเครื่องตอนนี้
ขั้นตอนการผลิตก็ยากเหมือนกันเนาะครับเนาะ อันนี้ส
เห็นช่างวางน้องนางหางเครื่องไว้รอบๆนะครับอย่าเข้าไปใกล้นะครับ
ีนี่ ผ่านการย้อมมาหลายขั้นตอนทีเดียวเนาะ
ค่ะ
ท่านใดที่
เพราะว่า
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับอันตรายนะครับเป็นวัตถุระเบิดทั้งนั้น
ก่อนที่เราจะมัดนี่แล้วมันก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ
นะครับแต่
อ๋อ
ต้องเป็นไหมสีเหลืองนะตัวนี้เฉพาะผืนนี้นะคะ
ฝีมือช่างนะครับก็
ครับ
ต้องเป็นหน้าที่ของช่าง
เราก็เป็นสีเหลือง
ครับ
นะครับอย่าเข้าไปใกล้
พอเรามัดเสร็จเรียบร้อยเราก็ลงสีตามที่เราต้องการ
ตอนนี้ไม่ทราบว่า
อ๋อ
อันนี้ ค่ะถ้าเป็นพวกนี้เราก็มัดด้วย
ทีมงาน
ไหมสีขาว
อ๋อเหรอครับ
กรรมการ
แล้วก็เราต้องการสีอะไรที่จะใส่ลงมาในนี้เราก็
บั้งไฟไม่ทราบว่าเป็นทีมงานจากไหนนะครับ
สวยงามมากเนอะละเอียดเนื้อเนียนด้วยนะครับผมแบบนี้ถ้าเกิดลูกค้าเข้าสนใจในราคา
ขออนุญาตพี่เอานะครับ
เบื้องต้นถ้าเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับราคา
เนื่องจากว่าเกินเวลาที่เราต้อง
1,800
1,800ก็ไม่ได้แพงนะเพราะว่ากว่าจะได้มาก็ต้องใช้เวลา
ดำเนินการจุดบั้งไฟประเพณีมานานแล้วนะครับ
ถือว่าราคานี้
ต้องไปตามลำดับต่อไป
ครับ
ไหมให้มันสะอาดกว่าจะไป
นี้นะครับ
ครับไปผ่าน
เขาเรียกว่า
ลำดับที่ 2 นะครับ
ขบวนการการผลิต
การผ่าน
ของโรงพยาบาลท่าตูม
กันหลากหลาย
ก่อนที่เราจะมามัดเป็นลาย
ทีมงานกลุ่มกทมนะครับเตรียมขึ้นหรือนำมาขึ้นเลยนะครับ
อ๋อ ต้องใช้เวลาเนาะเพราะฉะนั้นในราคา 1,800 นี่ถือว่าไม่แพง
ฝาก ท่านที่
สุดยอดเลย
คณะกรรมการฝ่ายติดตามบั้งไฟนะครับ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยขออนุญาตครับผม
ท่อ 2.5 นิ้วโรงพยาบาลท่าตูม
เดี๋ยวนะขายภาพหนึ่ง โอเคขอบคุณนะครับครับ
จุดลำดับที่ 2ค่ายหนุ่มกทมนะครับ
อันนี้ก็คือ ผักสดมีของ
ให้ขึ้นจุดลำดับแรกนะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้
ครับ
2ค่ะ
เนื่องจากว่า
หมู่ 12 ท่านผู้ชมหมู่ 12 เนาะ
ท่านประธานเปลี่ยนเวลา
อันนี้มีอะไรเอ่ยเนี่ยนำ
นะครับ
อันนี้
เสนอ
จึง
เป็นน้ำพริกปลาแห้งสมุนไพร
ขอเอาลำดับที่ 1
อ๋อ
ค่ะ
ไว้จุดตอนประธาน
เอาไว้จิ้มกับข้าวเหนียวอันนี้
อ๋อกับข้าวเหนียว
มานะครับ
เป็นไว้ให้ชิมค่ะ
ขอทำความเข้าใจแบบนี้นะ
ข้าวเหนียวเนาะ
ค่ะ
ครับ
โอ้โหอันนี้ทำเองเลยใช่ไหมครับทำเองเลยเนาะ
ส่วนที่จะจุดลำดับที่ 2 นะครับ
ค่ะเป็นของชุมชนหมู่บ้าน
ก็คือตาม
อ๋อ
ค่ะ
กำหนดจุดลำดับที่
ขอนี้แป๊บนึงนะอ๋อ
3 ค่าย
ชุมชนหมู่บ้านนี่เนาะครับเนาะ
พรเทวดาของอบต.
ใช่เราก็จะมีเป็นอย่างนี้
ท่าตูมนะครับก็เตรียม
เป็นเซตเนาะเป็นเซต
เป็นเซตค่ะเซตละ 100 บาท
ต่อไว้เลยหรือติด
โอ้เหรอไม่ได้แพง
ค่าย
ไม่แพง
เลยอ่ะ
ติดฐาน
ท่านผู้ชมเนี่ย 100 บาทตั้ง 4 กระปุกแล้วเซตสวยงามทีเดียว
ไว้พร้อมกันเลยนะครับ และก็ลำดับที่
ค่ะ
โอ้
3ที่จะจุดนะครับก็คือลำดับจุดตามตารางลำดับที่
อันนี้มีกี่สูตรครับเนี่ยมีอะไรบ้างในเนี้ย
4นะครับของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเสมอ
อันนี้สมุนไพรหลักๆก็จะมีตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้
จาก
แล้วก็ขิง
อ๋อ
ค่ายเพชร
ค่ะ
ครับผม
โพสีนะครับทั้ง 3 บ้านนี้ขอ
ค่ะจะเป็นปลาแห้งค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ถ้าพร้อมเอามาเลยนะครับ
100 บาทไม่ได้แพงเลยนะเนี่ย
ไม่แพงค่ะ อร่อยมากชิมพี่
อร่อยดีเนาะครับ
ก็
ชิมได้นะชิมได้
ไม่เป็นไรครับโอ้โหดูสิ
ตามนั้นนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมอันนี้คือน้ำพริกปลาอะไรนะครับ
ไล่ ตามลำดับ
น้ำพริกปลาแห้งสมุนไพรค่ะ
พริกปลาแห้งสมุนไพรสูตรเดียวกันหมดเลย
รถไฟนะครับโรงพยาบาลท่าตูม
สูตรเดียวกันค่ะ
อ๋อ
ขึ้
นี่ข้าวต้มท่านผู้ชมที่มีผักสดด้วย
นแท่นได้เลยนะครับ
มีข้าวต้มมี
จากค่ายก
ไม่
ข้าวต้ม
ทม
แล้วบรรจุมาดีมากเลยเนาะ
ตามด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลท่าตูมนะครับ
ค่ะ
อันนี้ห่อเองแล้วก็
จากค่ายพรเทวดา
ขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะครับจะนำเสนอให้เรามีข้าวเหนียวมาให้ชิมด้วยโอ้โหสุดยอดเลยครับผม
ฝาก กรรมการบั้งไฟบรรยายบั้งไฟนะครับทางด้าน้
โอ เนี่ยดูสิ
กรรมการนั่นแหละครับแพ้เสียงด้วยนะครับ
ข้าวเหนียวสดๆเลย ครับไม่เป็นไรครับอร่อยอยู่แล้วฝีมือนะของแม่บ้านนะครับ
ค่ะเป็นของกลุ่มแม่บ้าน
แล้วก็มีผ้าไหมด้วย
มีผ้าไหมค่ะ
โอ้ดูสิ
มีผ้าพันคอด้วยค่ะ
ครับผ้าพันคอด้วยเนาะอย่างนี้ก็ผ้าไหมแท้ๆเลย
อันนี้เป็นผ้าไหมแท้ค่ะเป็นกลุ่มของแม่บ้านค่ะ
ครับ
แม่บ้านได้ช่วยกันทอนะคะ
อ๋อ ครับ นำเสนอสินค้าก่อน
ใช
<laughs> ครั่บอ๋ออันนี้แม่บ้านผลิตเองหมดเลยเนาะ
แต่ว่าตัวนี้คือตัวนี้ต้องขอนำเสนอค่ะเพราะว่า
ครับเชิญเลยครับผม
ราคาเบามากค่ะ เป็นผ้าฝ้ายแล้วก็
อ๋อ
มันจะมีคุณสมบัติก็คือความนุ่มของผ้าค่ะ
ครับ
แล้วก็ใช้คลุมไหล่เนี่ยนะคะ
อ๋อคลุมไหล่ได้ด้วย
ค่ะ ใช่อ่ะขออนุญาต
ได้เลยครับผม
ครับ
เนี่ยนำเสนอสวยงามมากสวยสีชมพูเหมาะสุภาพสตรีเวลาไปงานก็
ตอนนี้ที่มารายงานตัวเพิ่มนะครับพี่ดาว ครับผม ลำดับจุด 26
ได้
พาดบ่าได
ของบ้าน
เอา
้
จันงามนะครับค่ายเพชร
เป็นของขวัญของฝาก
โอ
โพสีนะครั้บ
สวยงามมากเลยครับผม
รับป้าย
ใช่นุ่ม
อย่างนี้เขาวางในราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ไปแล้วนะครับก็ไปจุดที่ ไปหาที่
200 บาทไม่ได้แพงอะไรเลยนะ
200 ถูกมากใช่ค่ะ
ราคาหลักพันแต่มาขาย 200 บาท
ลำดับที่ 16 ค่าย
ใช่
26
โอ
ค่ะ
ครับ
้สวยงามท่านผู้ชมก็มาบริการอุดหนุนที่นี่เด้อเนี่ยของชุมชนกลุ่มสตรีหมู่12ได้เลย
26 จันงามเนาะ ที่ 9
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงแล้วผืนใหญ่ก็ว่างใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ ตอนนี้ถูกเหมาไปแล้ว20ผืน
นุ่มมากเลยสัมผัสดูได้ท่านผู้ชม
มันเป็นขี้กวงค่ะ มันจะนิ่ม
อ๋อขนาดสัมผัสดูตัวเองเป็นผู้ชายสัมผัสมันนุ่มมากเลย
เป็นฝ้ายบ้านเรามันจะเป็น
มันจะแข็งแข็งกระด้างกระด้างเนาะ
นี่แข็งแบบนี้ค่ะ
อุ้ยทำไม
โรงพยาบาลท่าตูมนะครับส่งกท่ม
ใช
จัดเลยครับจัดเลย
อืม เร่งนิ่มแล้วก็ดูแล้วสัมผัสผิวหนังเราก็
ขอถ้า ส่ง
โอ้สวยมากเลยครับ
กรรมการบั้งไฟ 10 ล้านบัวโคกด้วยนะครับ
โอ้ยอันนี้ก็เหมือนกันเลยใช่ไหมครับผม
ไม่ทราบว่าค่ายไหน
เหมือนกันเลยเนาะเหมือนกันเลย
เหมือนกันค่ะผืนละ200 เหมือนกัน
โอ้ฝ้าย โอ้ดีจังเลยเนาะ
ครับขอความอนุเคราะห์ท่านกองบริการ
สุดยอดเลย ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อผ่านแม่บ้านกลุ่มสตรีหมู่ 12ได้เลย
ขอไปประกาศ ขอไปประกาศด้วยครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขออนุญาตนะครับถ่ายภาพแป๊บนึงเอาโอเคครับ
ขอไปรายการให้กับ
ขอบพระคุณมากครับผมขอบคุณสำหรับข้าวต้มแม่บ้านด้วยสาธุ
กรรมการด้วยนะครับ
ครับได้ครับคุณน้ำจะติดต่อได้เลยอันนี้ของแม่บ้านหมู่16 ครับ
สำหรับให้กับ
แม่อันนี้อะไรอันนี้อะไรเอ่ย
ท่าน กรรมการด้วยนะครับ
อันนี้คือ ไหม
ไหมก่อนที่จะมาเป็น
ออกจากตัว
โรงพยาบาลท่าตูมครับ
ก่อนที่จะเป็นนี่คือตัวนี้ก่อน
จ้าก่อนที่จะเป็นตัวนี้ก่อน
หนุ่มกทม
และตัว
อ๋อ
เจ้าของบั้งไฟไม่มีปัญหานะครับค่ายเสร็จหรือ
นี้ก็มาพอกเป็นสีนี้
ครับ
ยังรีบเอาขึ้นเลยครับ
จ้าพอกเป็นสีนี้แล้วก็มาทอเป็นผ้า
ไม่ต้องรอนะครับจุด
อ๋อ
ทอเป็นผ้าผืนจ้า
เลย
เหรอแล้วก็มาเป็นอันตัวนี้
เราต้องเร่งนะครับเร่งเวลา
มาเป็นตัวนี้จ้า
ครับ
เผื่อ
นี่จากตัวนี้แล้วก็มาทำตัวนี้แล้วก็มาตัวนี้จ้า
15 บ้างอาจจะไม่ทันนะครับเนื่องจากว่ามีแทรก
อ๋อ ขั้นตอนหลายหลายเนาะ
จ้า
หลาย
อยู่หลาย
ขั้นตอนมาก
ขั้นตอน
รายการ
เกินจ้าจ้าหลาย
นะครับตาม
อืม
จ้า
อันนี้แม่ทำเองใช่ไหมครับผม
ที่ได้ขออนุญาตไว้นะครับไม่เกิน 15 บาท
จ้าทำมือด้วยตัวเอง
อ๋อเก่ง
ทอมือจ้า
นะครับวันนี้เราก็
ครับ
เริ่มจุดแล้วก็จะได้ทำพิธีเปิด
อย่างนี้ปกติขายราคาเท่าไหร่ทั่วๆไป
ทั่วๆไป2,000หรือ
โอ้มี
ไม่
1,800
อยู่ที่
แพง
แล้วแต่จะขาย
แม่ค้าแล้ว
เลยเนาะ
ได้จ้ะ
นายก
ราคาไม่ได้แพงเลยแม่
จ้าไม่ได้แพงเลยแล้วทำยากต่างหาก
นอกนั้น บ่รู้
ทำยากเนาะเพราะฉะนั้นพี่น้อง
จ้า
นอกนั้นมีแต่จุดถวายเงินหมด
ลูกค้าจ๋าถ้าซื้อก็อย่าต่อแม่ค้าเด้ออย่าต่อ
เอา
จ้า
แม่ค้านะให้แม่ค้าไปเลยเต็มๆ
โรง
จ้า
เนาะ
พยาบาลท่าตูม
จ้าจ้า
เพราะว่าแม่ค้ากว่าจะผ่านขั้นตอนได้ก็ใช้เวลา
เชิญเลยยังครับ
เยอะจ้า
หนุ่มกทม
ยาวนาน เนาะสวยจริงๆ
จ้า
ตามมาด้วยอบต
อันนี้ก็เป็นผ้าของผู้ชายใช้
จ้า
ท่าตูม
600จ้า
โอ้ไม่แพงเลย
ค่าย
ไม่แพง
600
พรเทวดา
ครับ ผ้าไหมล้วนๆเนาะ
เทวดาลงฝ่าบอกเหมือนครับเบิ้ง
จ้ามีแต่ไหมทำมือด้วยจ้าทอมือด้วย
ราคาหลักพันขาย600 บาทท่านผู้ชมจ๋าอย่าต่อเด้อเวลามาเจอ
หางขาดบอนอ
จ้า
แม่ค้าเนาะให้ไปเลยเพราะ
จ้า
กรรมการครับค่ายไหนครับกรรมการ
ว่ารางวัลแม่ค้า ผลิตเองด้วยภูมิปัญญา
จะได้ช่วย
จ้าจ้าจ้าทำ
โอ้สุดยอด
ประชาสัมพันธ์ให้
เองแล้วก็อันนี้ก็ทำเองเลี้ยงเองเป็นตัวไหมแล้วก็มาเป็นตัวนี้แล้วก็
ครับเลี้ยงเองเนาะ ครับ
มาพอกแล้วก็จะสีนี่แล้วก็ไปย้อม
กว่าจะผ่าน อ๋อ
ไปย้อมจะเอาสีไหนก็ไปย้อม
ครับ ก็ต้องไปเอาสีที่ชอบ
จ้าไปจ้า
กว่าจะผ่านตรงนี้ได้ก็
กลัวจะผ่านก็ขั้นตอนเยอะ
อาศัยเลี้ยงตั้งหลายวันเนาะ
จ้า จ้า
ขอบพระคุณคุณแม่มากได้ให้ข้อมูลจะได้ให้ลูกค้ามาอุดหนุนนะแม่เนาะ
จ้าสวัสดีจ้า จ้า
วันนี้ก็อยู่ทั้งวันเลยเนาะอยู่ทั้งวัน
จ้าอยู่ทั้งวันเลยจ้า
ท่านผู้ชมก็มาซื้อที่นี่ได้เลยนะครับขอบคุณแม่มากอันนี้มาทางด้านนี้มั่งสตรีหมู่8สวัสดีค่ะอันนี้นำสินค้าครับผมอันนี้ก็
จ้า ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
เป็นผ้าไหม
ผ้าไหมธรรมสีธรรมชาติ
กระบวนการการก็มาจากตั้งแต่นี้
อย่างนี้แหละค่ะ
หน้าฐานมีไหมครับ
อ๋ออันนี้เป็นไหมเลี้ยงเอง
ยกป้ายมีไหมครับ
ของไหม
โอ้เจ้าของไหม
ช่วยจัดหน่อยกรรมการ
อันนี้ทำไมมีหลายสีจังครับขออนุญาตนิดหนึ่งอันนี้ยังไงมันผ่าน
ว่าวันนี้เรา เอาเมียแต่หน่อย
มีไหมเล็กไหมใหญ่
การ
หาป้ายหาอะไรเขียนป้ายไว้
ครับผม โอ้
อันนี้สีเหลือง
สีเหลืองอันนี้สีอันนี้ไหมพันหรือไหมแบบ
เอาแบบ ป้าย
ไหมบ้านเนาะครับเนาะ อันนี้ขั้นตอนกว่าจะได้มาคือนี่คือแบบนี้มาเป็นแบบนี้ต่อไป
ที่เขียนได้ลบได้นะครับ ยังง่าย
เหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อ
การไก่
เหมือนกันคือลักษณะคล้ายคลึงกันไปเลยเนาะ
มองเห็นไหม
โอ้สวยจังครับ
เอามาทอเป็นผ้าไหม
เอามาทำเป็นผ้าไหมเนาะ สวยมากเลยผืนตัวนี้เนาะครับเนาะเนียนละเอียดมากเลย
จ้ะ
ท่านธีรพันธ์อยู่หน้า
อย่างนี้ปกติขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ฐานจุดนะครับ
อ๋อของเจ๊
อ๋อเขามาฝาก
เขามาฝากให้
แสดงสินค้า
ท่านผอ.ธีรพันธ์
เอามาโชว์เฉยๆจ้ะ
สุดยอดเอามาโชว์เนาะเอามาโชว์ แต่ขั้นตอนการผลิตแต่ละผืนเนี่ยใช้เวลา
นะครับก็เรียนเชิญนะครับบรรดาผู้ที่มาท่องเที่ยวหรือมาชมงานประเพณีบุญบั้งไฟ 10 ล้านตำบลบัวโคก
อ๋อเป็นของหมู่ 8 ครับ อ๋อ
ถ้ามาถึงก็
ยังไงก็วันนี้อยู่ที่ทั้งวันเนาะอยู่จนทั้งวัน
หาที่ว่างๆเหมาะๆนะครับ
เนี่ยดูสีหลากสีเนาะมาผสมกันเป็นสีนี้
ไม่ว่าจะเป็น ใกล้ฐานหรือบริเวณรอบ
วันนี้ของตัวเองก็ต้อง
ชลประทาน
อ๋อของเขาเองเลย
ตำบลบัวโคกนะครับ ก็สามารถที่จะ
เก่งมากเนาะ
จับจองที่นั่งได้
สุดยอดเนาะแม่เนาะ
นะครับ
แล้วกว่าจะได้มามันใช้เวลา
ห้องน้ำห้องท่านะครับความสะอาดนะครับ
นาน นานกว่าจะมาเป็น
แพ็คกิ้งขนมอะไรต่างๆนะครับกินแล้ว
หม่อนเป็นไหม แล้วก็สาวอีกสาวดอก
รับประทานเสร็จนะครับก็หยิบใส่
อ๋อ
อีกก็มา
กระเป๋าตัวเองไว้ก่อนนะครับ
ทำอะไรทุก
โอ้โห
เจอถังขยะเมื่อไหร่ก็ค่อย
อย่างก็ปั่นทุกอย่าง
ครับหลายขั้นตอนมากเนาะ
วางไม่จำเป็นต้องถือออกไปอย่าทิ้งนะครับ
จ้ะ แล้วมา
อ๋อ
ทิ้งเห็นนี่
ย้อมสีนู่นสีนี่ก็มามัดเป็นอย่างนี้อย่างนี้
เขาเรียกอะไรนะตา
ครับ
คนเขามัดแป๊บเดียวเขาก็ได้
นะครับคนไม่เห็นแต่ตัวเองรู้นะครับ
อืม สุดยอด
เราก็ต้อง
ครับ ต้องคนชำนาญเนาะ
อายตัวเองบ้างเนาะ
จ้ะ
แล้วสีสวยด้วย
ถ้ายังไงก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
เอาสีธรรมชาติ
ทางด้าน
อ๋อ
เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลก็
ที่ธรรมชาติลงเนาะ
ธรรมชาติ
แทบจะไม่ไหวแล้ว3 วัน 4 วัน
ครับ วันนี้ก็จะได้มาชมบั้งไฟจุดบั้งไฟด้วยแล้วก็มา
นะครับในเรื่องของการจัดงาน ในครั้งนี้เพื่อที่จะ
ดูสินค้าด้วยเนาะ ขอบพระคุณมากๆครับขอให้ขายดีนะครับ
รอรับ บรรดาพี่น้องที่มาชมบุญ
สุดยอดเลยโอเคครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็น
การนะครับ ก็ จะได้ลดภาระให้กับเจ้าหน้าที่ด้วย
พิธีเจ้าที่เขาประกาศสมประกาศเอาไว้ท่านผู้ชม
นะครับเชิญ ทุกท่านนะครับตามอัธยาว่าท่านจะจับจ้องหรืออยากจะอยู่ใกล้ๆไม่ได้นะครับตอนในเขตหวงห้าม
โอเคผู้ชม
ห้าม โดยเด็ดขาดนะครับ ตอนนี้ทางด้านกรรมการก็หา มองเพื่อนหามองนอดมองรับกัน นะครับวันนี้ไม่ส่งเสริมการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับจะไม่มี การประกาศ เวลาทั้งนั้นนะครับ
ครับเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ก็ พวกเราก็ บั้งไฟกันแบบประเพณีและก็วัฒนธรรมอันดีนะครับ